สวัสดีครับพวกผม fenrirwolfen กับ Ju-On the Grudge Part สอง นะครับ หลังจากที่เราได้ตามหาไอวี่กันมาสักพักหนึ่งแล้ว เราก็ได้ยินเสียงน้องแมว แล้วเราก็ได้กุญแจ Inspection Room Key มา แล้วเราก็กำลังจะเดินทางกลับไปกับคุณเอริกะตกวิชาพละคนนี้นะครับ Inspection Room Key คือห้องไหนวะ เอ้ย Inspection Room เนี่ย กูจำได้ว่าพิวดีพายโดนหลอกแถวนี้ ทำไมมันแดง แดงเถือกเลยอีสัตว์ กูต้องทำอะไรเนี่ย ห้องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ มันไม่มีกรมันพังด้วยหรอ กูไม่โดนเหรอ เอ๊ะ แปลกดีวะ แม่งคุณเอริกะเดินช้าชิบหายเลย คุณเอริกะ คุณเอริกะ คุณเอริกะตกวิชาพละจะเอายังไงกับผมครับ โอ้โห พอกลายเป็นว่าแต่ละ gameplay มันเล่นไม่เหมือนกัน ทำให้กูกลัวกว่าเดิมมากขึ้นหลายเท่าตัวเลยแหละ กูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย ไฟฉายมึงยี่ห้ออะไรวะ มึงพกติดตัวทำไมเนี่ย ถ้าเกิดมึงส่องก็ไม่เห็นอะไรเลย เออ กูเห็นไฟเขียวๆแดงๆเมื่อกี้ มันอยู่ฝั่งนู้น กูต้องอ้อมไปอีกแล้วสินะ เอริกะเดินแบบ ช้ามาก ช้าถึงที่สุด สุดตีน นี่คือก้าวแรกสู่สังเวียนของเธอ เธอกำลัง จะเผชิญหน้ากับน้องแมวอีกครั้งหรือไม่ หรือกูจำอะไรผิด ทำไมมันดังออดแอดออดแอด แล้วกูทำอะไรได้บ้าง กูทำอะไรไม่ได้เลย ทำไมมันค้าง เออ เอริกา เอาไฟฉายเคาะแม่ง อื้อ แล้วทำไงอ่ะ เอาละเว้ย สถานการณ์ไม่สู้ดี ทางนี้มันเข้าไปได้ไหม ไม่ได้นะครับ เออ เอ้ย เชี่ย เอ้ย นั่นมันอะไรนะ มันเบลอด้วยแหละ เก็บไม่ได้แน่นอน นอกจากจะไม่วิ่งแล้วยังเบลออีกจาก มันเป็นแค่เกม มันเป็นแค่เกม เอ้ย มันเป็นแค่เกม กูเดินมาจากทางไหนเนี่ย ทางนี้ใช่ไหม แบตกูจะหมดแล้ว อุ้ย กูเห็นอะไรวะ ห้องนี้แหละ ห้องนี้แหละเธอ มันควรจะเป็นห้องนี้ดิ เออ ถูกแล้ว เข้าไป ไอวี่ ไอวี่ ไอวี่ครับ เลิกเล่นซ่อนหาได้แล้ว ไม่ชอบ ไอวี่ เก็บ ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้า ไม่ใช่ ของฉันหน่อยได้ไหม เพราะฉันทำมันตก กูแก่ทันทีเลยหลังจากที่ร้องเพลงนี้เนี่ย เออ มีเศษสำลีอะไรก็ไม่รู้ตกบนพื้นเต็มเลยนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกูจะโทษแมวไว้ก่อนนะครับ ไอสัดแมว อย่าฆ่ากู Power switch Oh god ฮะ ทำไมกูหันกลับไปไม่ได้ล่ะ ไอสัตว์แมว เดินจงกรมละ กูเดินก้มหน้าละ โอเค เอริกะ เดินกลับไป ใส่สวิตช์ กูเป็นไฟฉายที่มีแบตเจ็ดก้อนนะครับ อย่า ทำไมต่อ โอ้โห โทรศัพท์เข้าตอนนี้นี่นะ วาง Oh god Oh god Oh god No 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 มึง มึง มึงทำไมหันเร็วจัง มึง มึงสอบได้พละ A ขึ้นมาทันทีเลยเหรอ เจอโทรศัพท์แปลกๆ แล้วมึงก็กลับมาสอบตกอีกครั้งหนึ่ง แต่ลิงโทนมึงน่ารักนะครับ เอริกะ น่ารักชิบหายเลย อ่า อ่า กูเป็นไฟฉายที่มีแบตเจ็ดก้อน และส่องไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย แอด แอด ใส่มันเข้าไป สับมันขึ้นด้วย Yellow ทำไม อ๋อ มันจะช่วยทำให้กูอุ่นใจขึ้นไหมเนี่ย เปิดไฟ ในเมื่อใส่สวิตช์แล้วมึงก็เปิดไฟแน่ แล้วทำไมโรงงานที่ถูกปิดไปนานแล้วถึงมี power ได้วะ Fuck logic อืม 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 Oh my god. Oh what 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 the hell? What? โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดหู ปวดหู อย่าทำอย่างนี้กู ไฟเกมพังเหรอ What?
กูว่าไฟล์เกมพังแน่ๆ แน่ๆเลย ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหม เพราะฉันทำมันตก ตกลงกลางหัวใจ ใจยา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  รีบเปิดแล้ว เข้าไปในลิฟต์ โอ้ไฟล์เสียจริงๆด้วยแหละ Oh my fucking god, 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 no, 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 no. ไม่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 ไปขวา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  เดินหนีเดินหนีเดินหนี เดินหนีเดินหนี มันยังไม่ไปเหรอ เจออะไรอีกกู โอ้ชิต มึงต้องการอะไร มึงต้องการอะไร ลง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  เอริกาใช้พลังการหนีขั้นสุดยอด เอริกา มึงหยุดเดินแล้ววิ่งได้แล้วขอร้องนะ ไม่ กดดิฟสิ ไฟเกมพังด้วยแหละเธอ เออ ไอวี่ สวัสดีลูบหัวหน่อย มึงขู่อะไร มึงขู่อะไรอ้า The fuck Oh god no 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 ไอวี่อย่าไอวี่ ไอวี่ No อย่าฆ่าหมา จบแล้ว คนที่เข้าไปก็จะถูกฆ่า เอ่อ รูปแบบของคำสาปใหม่ได้เกิดขึ้น เชี่ยมีซิซี่เลเวลด้วยสัส Your reactions were more much more energetic than expected. Usually Taurans are as slow as their wolfen sign. Perhaps not all Taurans are <laughs> like after all. เขาบอกว่าปกติแล้ว คนที่เกิดเดือนพฤษภเนี่ยจะเป็นพวกเฉอย แล้วก็แบบมั่นคงอะไรอย่างนี้ แต่เขาบอกว่าผมแม่ง reaction แรงเหลือเกิน อาจจะเป็นไปได้ว่าทอเลียนทุกคนอาจจะไม่ได้เป็นวัวก็ตัดละกัน ระดับมิเตอร์ความกลัว ขั้น max ขาดอีกนิดนึง ระดับความตุ๊ด สองจุดเก้า โอเค Collected items มีด้วยเหรอ Return Return โอ้ ด้านต่อไป เฉียดโรงพยาบาล โอ้ เลิกเล่นได้ไหมเนี่ย สัสเอ้ย โอเค Like Favorite Share ถ้าชอบแล้วก็ Subscribe ไปติดตามต่อนะครับไว้พบกันใหม่กับผม Fenrirwolfen วันนี้ผมขอลาท่านไปก่อนกับ Rundown Factory ที่นี่ มันเป็นอะไรที่เฮี้ยมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มากครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ